เป็นต้องเจรจาแล้วนะครับเอาให้เขาเห็นศักยภาพของเราเลยนะ ทุกวันนี้มันยุคสมัยใหม่แล้วนะครับนะมันยุคสมัยใหม่อาวุธยุทโธปกรณ์นะครับที่เราซื้อมานะครับมันทันสมัยนะครับเราทันสมัยเป็นอันดับที่ยี่สิบสี่ของโลกนะครับทำไมเราต้องจะไปกลัว นะครับเราไม่จำเป็นต้องกลัวประชาติไหนเลยนะครับในเขตรั้วรอบขอบชิดประเทศเราเนี่ย ถ้าสู้รบได้สู้รบเลยนะครับในเมื่อว่าเราเจรจาแล้วไม่เป็นผล เราจะประนีประนอมทำไมนะครับแสดงให้เขาเห็นศักยภาพของทหารไทยนะครับว่ามีอานุภาพร้ายแรงขนาดไหน
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Paduern Channel อีกแล้วนะคะขอบคุณทุกๆ เอฟ ซี นะคะที่มาเป็นกำลังใจให้กันตลอดมาเนาะที่มาช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง Paduern Channel นะคะขอบคุณพี่น้องสู้ผู้สุขคนนะคะพี่น้องจ๋า วันนี้ป้าเดือนก็มีอะไรมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะคะคือ ก็ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้เนาะนะคะป้าเดือนก็จะต้องขออนุญาตจากเจ้าของคลิปก่อนนะคะที่นำเรื่องราว คลิปมาเผยแพร่ให้เพื่อนๆได้ชมกันแล้วก็เพื่อเป็นความรู้การศึกษาหรือว่าแลกเปลี่ยนทัศนคติความ คิดเห็นของคนอื่นๆแล้วก็อีกหลายๆคนเนาะนะคะ ที่ นำคลิปนี้มาเผยแพร่เพราะว่าอยากจะให้เป็นความรู้กับอีกหลายๆคน เราไปชมคลิปนี้พร้อมๆกันเลยนะคะ
นะครับป่ากรมภูเขาแล้วก็กะเหรี่ยงเข้าตี นะครับทำไมถึงแตกนะครับก็เพราะว่าบางคนน่ะ ไม่มีจิตกระจิตกระใจลุกรบด้วยซ้ำนะครับไม่ได้เต็มใจมาลบเอาง่ายๆนะครับหลายๆคนที่สู้กับกะเหรี่ยงนะครับหลายๆคนที่สู้กับกะเหรี่ยงอ่ะกองทัพกะเหรี่ยงเข้าตีทุกทีนะทำไมทหารพม่าโดนจับเยอะ นะครับโดนจับเยอะแยะมากมายเลยนะครับไม่สู้ ทิ้งอาวุธให้กะเหรี่ยงนะครับ ทิ้งอาวุธให้ เค เอ็น ยู เห็นไหม นะ เวลาเข้าตีฐานทุกทีเลยแตกทุกทีนะครับทำไมมันแตกง่ายจังเลยนะครับ ต่อให้มีสิบคนยี่สิบคนมันก็ไม่ใช่ว่าจะแตกง่ายขนาดนั้นนะครับเข้าตีปุ๊บแตกปั๊บเลย นะครับเพราะว่าใจเขาไม่เอานะครับเขาไม่ได้ว่าตั้งใจจะมารบ นะ เพียงแค่เขาอาจจะโดนบังคับมาแค่นั้นเองนะครับนั่นคือนะครับให้เขาบังคับมามาปกป้องตรงนั้นนะครับแล้วก็ลูกลูกระเบิดยุทโธปกรณ์ปืนอะไรต่างๆนะครับยอมเสียนะครับผมว่าทหารพม่ายอมเสียนะครับเพราะอะไรนะ ก็เพราะว่าเขาผลิตเองได้นะครับ เขาผลิตเองได้ต่อให้เสียไปเขาก็ผลิตใหม่ นะครับ ผลิตแบบไม่จำกัดนะเอาง่ายๆนะครับนะฉะนั้นนะครับนะ เราควรสนับสนุนนะครับไทยใหญ่นะถ้าเกิดว่าเกิดสงครามขึ้นนะครับเราสนับสนุนไทยใหญ่เลยนะ รบแบบอัตราศึกเลยนะครับเขาสนับสนุนอยู่แล้วนะเขารับการสนับสนุนอยู่แล้วเพราะว่าเขาสู้รบกับกลุ่มว้าแดงอยู่นะครับนั่นคือกองกำลัง ซี เอส เอส นะครับ นะกองบัญชาการอยู่ดอยไตแรง นะครับ ถ้าเกิดว่าเราสนับสนุนนะครับเพราะว่าเขามาลุกล้ำอธิปไตยเราไง เราก็มีสิทธิ์ที่จะสนับสนุนไงนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับณปัจจุบันนี้นะกองทัพพม่ากับกองทัพว้านะครับหรือว่าสหรัฐว้าสหรัฐว้านะครับรวบรวมกำลังกันนะครับกองทัพพม่ากับสหรัฐว้านะครับรวบรวมกำลังกันเข้าตีนะครับรัฐฉาน นะครับหรือว่าไทยใหญ่นั่นเองนะครับทุกวันนี้เขาก็ยังสู้รบกันอยู่ นะครับเมื่อเมื่อวันที่ห้าแค่นั้นเองนะครับเมื่อวันที่ห้าที่ผ่านมาที่เขาหยุดยิง นะครับ นะฉะนั้นนะครับนะ เรื่องราวต่างๆนะครับเขานะไม่ได้ให้เกียรติเราเขามองเรา นะครับว่าอ่าเป็นการ ไม่เด็ดขาดนะครับเขาไม่ได้กลัวเรานะครับเขาไม่ได้กลัวอำนาจทางทหารของเราเลยนะ ลุกล้ำอธิปไตยนะครับลุกล้ำเขตเข้ามานะสร้างฐานเดียวกันขนาดเรายื่นข้อเสนอให้แล้วเขาก็ยังบอกว่าเขาไม่ถอย นะครับ นะเพราะว่าเขาเป็นกลุ่มและกองกำลังแบบนั้นไงนะครับเขาคิดว่าเขามีทหารพม่าหนุนหลังหรือว่าทหารอ่าหรือว่าอ่าทางจีนหนุนหลังนะครับหรือว่ามีแบ็คใหญ่ นะเขาก็เลยไม่กลัวใครนะครับเขาก็เป็นแบบนั้นอยู่แล้วนะครับเขาไม่เคยเจรจากับใครนะครับแล้วก็เด็ดขาดแน่นอนนะครับนั่นก็คืออ่าการ อ่าเป็นรัฐที่ไม่เชื่อฟังใครนะครับหรือว่าปกครองตนเองนะนะครับ เราต้องมีบทบาทนะครับเพราะว่าประเทศไม่ใช่ไม่ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะครับที่ได้รับผลกระทบนะครับประเทศจีนก็ได้รับผลกระทบนะครับประเทศอินเดียก็ได้รับผลกระทบกระทบเพราะว่ามันติดตะเข็บชายแดนนะครับหลายๆประเทศนะครับที่มี ได้รับผลกระทบจากการสู้รบในพม่า นะก็ต้องมีบทบาทมากกว่านี้นะครับในการเจรจา นะครับแต่ผมเชื่อได้เลยว่าผู้นำของเขานะครับหรือว่าผู้นำของกลุ่มต่างๆไม่ยอมแน่นอนนะครับ เขาพยายามที่จะนะครับคืนกินอ่า อะไรรัฐ ไทยใหญ่อะ อาร์ ซี เอส เอส อ่ะนะครับตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นอของกองทัพว้านะครับรวบรวมกันกับกองทัพพม่านะครับหรือว่า เอส เอส พี พี ด้วยนะครับมารวบรวมกันนะครับเข้าตี กองกำลังของเจ้ายอดศึกนะครับทางแม่น้ำสารวินนะครับนะไม่ว่าจะเป็นทางใต้นะครับก็เข้าตีรัฐฉานนะครับรัฐฉานของเจ้ายอดศึกนะครับไม่ว่าจะเป็นทางเหนือก็เข้าตีนะครับรัฐฉานนะครับเพราะว่าเขาจะกลืนกินตรงนั้นอยู่แล้วอ่ะนะครับเขาจะกลืนกินถ้าสมมติว่านะครับถ้าเกิดว่ากลุ่มว้าแดงตีนะครับไทยใหญ่แตกนะครับตอนนี้ ว้าแดงควบคุมแม่น้ำสารวินอยู่ นะ แม่น้ำสารวินเป็นของกลุ่มว้าแดงที่ควบคุมอยู่บริหารอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรธรรมชาติผลประโยชน์นะครับมากมายมหาศาลนะครับตอนนี้กลุ่มว้าแดงควบคุมอยู่แม่น้ำสารวินนะครับ ไทยใหญ่เจ้ายอดศึกนะ ก็ควบคุมรัฐฉานนะครับกองกำลังที่มีฐานปฏิบัติการอยู่ดอยไตแรงนะครับของรัฐฐานหรือว่าไทยใหญ่ นะครับ ก็ควบคุมแม่น้ำโขงนะแต่ถ้าเกิดว่าไทยไทยใหญ่โดนตีแตกนะครับโดยกลุ่มทหารว้าหรือว่ากลุ่มทหารพม่ารวบรวมกันมาตีดอยไตแรงแตกนะครับเขาก็จะควบคุมบริหารแม่น้ำโขงทันที นะครับแต่ตอนนี้เสี้ยนหนามของกลุ่มว้าแดงนะครับก็เป็นกองกำลังของ อาร์ ซี เอส นะครับมีกองกำลังหลายเผ่านะครับหลายเผ่าที่ปะทะกันอยู่นะครับแล้วก็นะการปะทะกันอยู่ในฝั่งพม่านะหรือว่าเกิดสงครามฝั่งพม่า สิ่งนะครับที่เราได้รับผลกระทบคือผู้ที่อพยพนะครับผู้ที่หนีก็มาทำงานผู้ที่หนีตามตะเข็บชายแดนนะครับหรือว่าราชายาเสพติดนะครับก็ขนยาเสพติดเข้ามาในฝั่งประเทศเรานะครับเราได้รับผลกระทบเต็มๆนะครับเต็มๆเกี่ยวกับผู้ที่อพยพนะครับเราต้องเอาดุลงบประมาณนะครับของกองคลังกองกลางประเทศเข้าไปดูแลผู้ที่อพยพ ดังนั้นนะครับนะเราก็ต้องมีบทบาทให้มากกว่านี้นะครับเพราะว่าเราได้รับผลกระทบนะประเทศไทยนี่แหละที่จะเป็นกลางมากที่สุดนะครับเพราะว่าประเทศไทยรักสงบนะครับแต่เป็นกลางนะครับมันก็จะมาเบี่ยงเบียงอยู่กลุ่มว้าแดงทางใต้มายึดอธิปไตยของประเทศไทยนะครับมันก็อาจจะแบบว่าเขาก็อาจจะมองว่าเราอาจจะไปลำเอียงหรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่าเจรจายุติสงครามพม่านะครับหรือว่าความขัดแย้งของพม่านะครับแต่มันยากนะมันยากเขารบกันมา เจ็ดสิบแปดสิบ ปีนะครับเราจะไปเจรจาให้มันหยุดเลยมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับอาจจะสมแต่ละรัฐของเขานะครับปกครองตนเองนะครับมีธงชาติของตัวเองนะมีรัฐของตัวเองมีศาสนาของตัวเองนะครับแล้วก็การปกครอง นะครับของตัวเองหมดเลยนะครับฉะนั้นนะเมื่อเขามาละเมิดอธิปไตยเรานะครับเราจะนิ่งเฉยไม่ได้นะครับถ้าเกิดว่านะการที่เราคุยเจรจาแล้วไม่เป็นผลนะครับเราไม่จำเป็นต้องเจรจาแล้วนะครับเอาให้เขาเห็นศักยภาพของเราเลย นะ ทุกวันนี้มันยุคสมัยใหม่แล้วนะครับนะมันยุคสมัยใหม่อาวุธยุทโธปกรณ์นะครับที่เราซื้อมานะครับมันทันสมัยนะครับเราทันสมัยเป็นอันดับที่ยี่สิบสี่ของโลกนะครับทำไมเราต้องจะไปกลัว นะครับเราไม่จำเป็นต้องกลัวประชาติไหนเลยนะครับในเขตรั้วรอบขอบชิดประเทศเราเนี่ย ถ้าสู้รบได้สู้รบเลยนะครับในเมื่อว่าเราเจรจาแล้วไม่เป็นผล เราจะประนีประนอมทำไมนะครับแสดงให้เขาเห็นศักยภาพของทหารไทยนะครับว่ามีอานุภาพร้ายแรงขนาดไหนฉะนั้นนะเราอย่าไปกลัวนะครับเมื่อเขามาละเมิดอธิปไตยเราแล้ว นะ ถ้าเกิดว่าเรารบกับกลุ่มว้าแดงจริงๆนะครับว้าแดงทางใต้จริงๆนะครับกลุ่มที่สู้รบกับกลุ่มว้าแดงก็เป็นเจ้ายอดศึกนะครับเขาเห็นว่ากลุ่มว้าแดงกำลังอ่อนแอทำไมเขาจะไม่เอา นะครับ มันก็เป็นเสี้ยนหนามของกลุ่ม อาร์ ซี เอส เอส หรือว่ากลุ่มไทยใหญ่อยู่แล้วนะครับกลุ่มว้าแดงเป็นเสี้ยนหนามอยู่แล้วไม่ว่าจะทางเหนือทางใต้นะครับเขาก็พยายามเข้าตีนะครับเข้าตีเจ้ายอดศึกนะครับหรือว่ากองกำลัง อาร์ ซี เอส ดอยไตแรงนะครับเขาพยายามเข้าตีอยู่นะครับนั่นคือรัฐฉาน นะครับ นะ ไปในเขตใดก็มีสงครามหมดฝั่งพม่านะครับเราควรสนับสนุนนะครับหรือว่า ช่วยนะครับกลุ่มที่ต่อต้าน นะครับต่อต้านกลุ่มว้าแดงนะครับนั่นก็คือไทยใหญ่นั่นเอง นะไทยใหญ่เป็นพี่น้องเรานะถ้าเกิดว่ารบกันจริงเราควรช่วยเขา นะ เราอย่าไปอ่อนนะครับอย่าไปอ่อนนะ นะอย่าไปอ่อน นะครับมีกองกำลังไว้ทำไมมีอาวุธยุทโธปกรณ์ไว้ทำไมนะครับมีความทันสมัยแต่ว่าเสียดินแดนมันก็ไม่เอานะแบบนี้นะครับ เห็นเขาพระวิหารเป็นตัวอย่างไหมมีอาวุธที่ทันสมัยนะครับรูปแบบลูกรบห้าวหาญนะครับกองกำลังที่เหนือกว่าเขานะครับมีอาวุธเหนือกว่าเขาเยอะแต่เราเสียเขาพระวิหารไปครั้งที่สิบสี่มันไม่จำเป็นไม่สมควรที่จะเสียด้วยซ้ำมันเป็นของเรา นะครับมีอาวุธนะครับที่ทันสมัยไว้ทำไมมีกองทัพไว้ทำไมถ้าเกิดว่ามีแล้วยังเสียดินแดนอีกนะครับเหมือนทุกวันนี้นะ กลุ่มว้าแดงมาบุกรุกนะครับเรามีอาวุธทันสมัยเรามีเรายังจะเสียดินแดนครั้งที่สิบห้าหรือ นะครับหรือไม่ก็เสียเกาะกูดดินแดนครั้งสิบห้านะครับไม่รู้ว่าจะเสียตรงไหนนะครับหรือว่าไม่อยากจะเสียต่างจังหวัดครั้งที่สิบห้าก็แล้วแต่นะครับก็แล้วแต่ผู้ที่มีอำนาจนะครับฉะนั้นอย่าอ่อนนะครับอย่าอ่อนโดยเด็ดขาดนั้นก็มีหลายๆประเทศที่ได้ใจนะถ้าเราไม่เด็ดขาดนะหลายๆประเทศที่เขาแบบ ลุกรานอธิปไตยเราอยู่อย่างนั้นนะ นะ
เราก็ได้เห็นและได้ฟังคลิปไปพร้อมๆกันแล้วนะคะว่า พม่าว้าแดงแล้วก็ไทยใหญ่รัฐฉานนั่นเองนะคะประเทศไทยเราจะสนับสนุนใครดี ว้าแดงไม่ถอย ใครคือผู้หนุนหลังว้าแดงแม่น้ำสารวินใครเป็นคนครอบครองอยู่และใครเป็นคน มีอำนาจ ใครคือเสี้ยนหนามของไทยใหญ่ เอาเป็นว่าทุกคนก็ได้เห็นคลิปนี้กันไปแล้วนะคะได้ฟังไปแล้วพร้อมๆกันและหลายคนก็อยากจะมีความคิดเห็นและก็ได้รู้เรื่องราวระหว่างประเทศที่เขากำลังมีปัญหากันอยู่ว่าทำไมถึงต้องมารุกล้ำอธิปไตยของประเทศไทยเราเนาะนะคะอย่าลืมคอมเมนต์กันเอาไว้นะคะแล้วอย่างไง คลิปหน้าป้าเดือนมีอะไรดีๆจะนำมาฝากกันอีกนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าเดือนด้วยนะคะสวัสดีค่ะ